เชิญนะครับ
ครับ กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ ท่านประธานครับ วันนี้เป็นอีกครั้งที่เราต้องมาอภิปรายพรก.เงินกู้ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งที่ผ่านมาเคยอภิปรายไปแล้ว1ครั้งนั่นก็คือพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาท แล้วก็มีรายละเอียดมากมายครับที่พูดกันในสภาแห่งนี้แต่ผลสุดท้าย ตกไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างไร พี่น้องประชาชนทราบดี และวันนี้เป็นอีกครั้งที่เราต้องมาอภิปรายพรก.เงินกู้5แสนล้านบาท ซึ่งก็เหมือนเดิมครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้นำเสนอว่าพี่น้องประชาชนจะได้อะไรบ้างประเทศชาติจะได้อะไรบ้างและ ประชาชนผู้ใช้หนี้ตัวจริงจะได้รับผลกระทบหรือได้รับผลประโยชน์อย่างไรบ้าง วันนี้ ก่อนอื่นเลยขอเริ่มต้นด้วยอยากจะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนผ่านไปยังท่านประธานว่า พวกผม ไม่ได้ตั้งใจที่จะคัดค้านพรก.เงินกู้เพราะ การกู้เงินในสถานการณ์วิกฤต ถูกต้องครับเป็นเรื่องจำเป็น เพราะวันนี้สถานะทางการเงินของประเทศ ไม่เหลือแล้ว เงินที่ท่านใช้มากว่า7ปี มันหมดไม่เหลือแล้วเมื่อเกิดวิกฤตครั้งใดก็ต้องไปกู้มา ถูกต้องครับแต่การกู้ ย่อมต้องคำนึงถึงประชาชนผู้ใช้หนี้ตัวจริง วันนี้ถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดิน หน้าตาใสๆซื่อๆเดินไปบอกขอกู้เงินหน่อยครับ ก็คงไม่มีใครให้ แต่วันนี้สิ่งที่เขาให้ คือเอาพี่น้องประชาชนคนกว่า65ล้านคนเป็นผู้ค้ำประกัน เอาประชาชนไว้ข้างหลัง พาไปเผชิญหน้าด้วยบอกว่าเราจะกู้มาเพื่อช่วยคนเหล่านี้ คนที่ ตกอยู่ในสถานะ วิกฤต แต่สุดท้ายผลจะออกมาอย่างไร พี่น้องประชาชนทราบดีเมื่อครั้งที่แล้ว ผมจึงขอบอกกับท่านประธานว่าวันนี้ที่พวกเราต้องคัดค้านและไม่เห็นด้วยในวาระ ของพรก.เงินกู้5แสนล้านนั้นประกอบด้วยกัน2ข้อ ข้อแรกครับท่านประธาน มันหมดแล้วซึ่งความไว้วางใจความน่าเชื่อใจของคนใช้เงิน และคนกู้เงินนั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะว่าที่ผ่านมาครับเงินกู้1ล้านล้านบาทที่ผมบอกว่าเราพูดกันเป็นครั้งที่2ครั้งนี้ครั้งที่ผ่านมาเงินกู้1ล้านล้านบาทมีมาตรการอะไรบ้าง ท่านประธานครับ จำกันได้ในสภาแห่งนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองเป็นคนลุกขึ้นอภิปรายว่าเป็นการแจกเงินที่คนด่าทั้งประเทศ แค่กู้มาจ่ายไปท่านยังทำให้มีปัญหามากมายถึงขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเราไม่ทิ้งกันเราชนะเรารักกันหรือแม้กระทั่ง โครงการต่างๆที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉิน แค่ท่านแจกให้ดีแจกให้ทั่วหน้าทั่วถึงทันการท่านยังทำไม่ได้ เงินเยียวยาที่จะบอกว่าจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามเดือดร้อนจนเขาเลยช่วงเดือดร้อนไปอยู่ในช่วงของสถานการณ์การจัดงานศพ ยังไม่ได้เงิน รอบที่ผ่านมาการเยียวยาแต่ละครั้งพี่น้องประชาชนเขารอกันจนเยี่ยวราด ต้องไปรอกันอยู่ที่หน้ากระทรวงไปกินยาเบื่อหนูก็แล้วขู่ฆ่าตัวตายก็แล้วลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนเล่าหาคนจนแล้วหาคนจนอีกจนคนจนตายหมดประเทศ ท่านยังไม่ได้รับเงิน มาครั้งนี้ท่านบอกว่าเอาละขออีก500,000 ล้านแก้มือถ้าภาษาชาวบ้านพูดกันทั่วไปบอกขอแก้มือหน่อยขออีก500,000 ล้านแล้วก็ทำหน้าตาซื่อๆใสๆแล้วก็มาเล่าว่าพี่น้องประชาชนจะได้อะไรบ้างและก็บอกว่าขออีก500,000 ล้านจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเปิดไปดูครับ งบประมาณแผ่นดินงบประมาณพรก.ที่ท่านเขียนมา ท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านน่าจะไม่เข้าใจครับว่าวันนี้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไร แน่นอนท่านโตมากับการสั่งลูกน้องยึดพื้นท่านไม่เข้าใจพี่น้องประชาชนถูกยึดบ้านยึดรถหมดแล้ววันนี้เขาแค่เพียงอยากได้รับเงินไปประทังชีวิต แต่สถานการณ์ตอนนี้ครับ เงินกู้1ล้านล้านบาทที่ผมต้องมากล่าวอ้างในที่ประชุมแห่งนี้ บทสรุปเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาปี 2564 ที่ผ่านมานี่เองครับท่านประธาน โครงการด้านสาธารณสุขพวกปรับปรุงห้อง ICU ปรับปรุงห้องฉุกเฉินปรับปรุงเป็นห้องความดันลบอะไรพวกนี้ ยังไม่เสร็จเลยแม้แต่โครงการเดียวนั่นรอบที่แล้ว มาดูแผนฟื้นฟูยิ่งเลวร้ายครับ ตอนที่จะมาขอกู้ก็แบบนี้แหละครับแบบเมื่อกี้เลยแบบเมื่อตอนเช้าเลย บอกว่าจะไปทำอย่างโน้นอย่างนี้คุยโม้โอ้อวดสวยหรูครับรอบที่แล้วนะเอารอบที่แล้วก่อนบอกว่าจะมีภาคเกษตรรายได้เพิ่มขึ้น 11,000 ล้านบาทต่อปีเกษตรทันสมัยเพิ่มขึ้น5ล้านไร่มีพื้นที่เก็บน้ำ 7,900 ล้านลูกบาศก์เมตร นี่กู้มาปีหนึ่งแล้วยังไม่เพิ่มสักหยดเดียวเลยอ่ะ ยังไม่จบครับท่านประธาน โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ 3,000 กว่าล้านบาท ถ้าเพิ่มจริงถ้าประสบความสำเร็จจริงวันนี้ผ่านไป1ปีเพิ่งเบิกไป 15% แล้วท่านบอกรีบนักรีบหนาต้องออกเป็นพรก.นี่ยันพรบปีใหม่แล้วท่านเพิ่งเบิกไป 15% อีกโครงการครับไฮไลท์เลยโครงการโคกหนองนาโมเดล งบประมาณ 4,000 กว่าล้านบาทเบิกจ่ายไปได้ 17% เข้าไปดูโครงการภายในครับทำอะไรกันบ้างใครจะฟื้นใครจะฟูเข้าไปดูกันจริงๆสุดท้ายตั้งศูนย์การเรียนรู้ในค่ายทหาร157แห่งถามว่าตั้งศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลในค่ายทหาร157แห่งใครฟื้นใครฟูครับ นี่งบเงินกู้1ล้านล้านบาทรอบที่แล้วบอกจะไปฟื้นฟูให้พี่น้องประชาชนได้กระเตื้องขึ้นมาบ้างรายได้ทางเศรษฐกิจได้พลิกฟื้นขึ้นมาบ้างได้มีรายได้เงินเข้ากระเป๋าขึ้นมาบ้างสรุปพี่น้องประชาชนให้ผ่านไป1ล้านล้านไม่มีเงินฟูมาจากในกระเป๋าเลยมีแต่ศูนย์การเรียนรู้ฟูเฟื่องอยู่ในค่ายทหาร157ที่ แบบนี้เราจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจกันยังไงครับ เอาละครับท่านบอกเอ้ยณัฐชาเรื่องนั้นของเก่า เราแก้มือกันใหม่ทำเรื่องใหม่ๆ1ล้านล้านนั้นอาจจะผิดพลาดบ้าง อาจจะก้าวพลาดบ้างมาดู5แสนล้านครับท่านตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จลุกขึ้นมาพูดวันนี้บอกว่าเราจะไปเยียวยาพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ท่านบอกว่า5แสนล้านนี้จะไปเยียวยาประชาชนเพราะประชาชนเดือดร้อนเปิดไปพรกหน้าที่4มีรายละเอียดอยู่1แผ่นเขียนว่าเยียวยา3แสนล้านแล้วเอาพี่น้องประชาชนเป็น ตัวประกัน ถ้าไม่ให้ผ่านพี่น้องประชาชนเหล่านี้จะไม่ได้เงิน5แสนล้านต้องให้เรากู้ถ้าให้เรากู้พี่น้องประชาชนทุกคนจะได้เงินแต่สุดท้าย5แสนล้านช่วยเหลือพี่น้องประชาชน3แสนด้านสาธารณสุขเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่พูดไปแล้วเหลือ 30,000 ท่านยังไปฟื้นฟูต่ออีก 170,000แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าโครงการอะไร ใครจะฟื้นใครจะฟูเศรษฐกิจใครจะพลิกมากกว่ากัน ยังไม่รู้ ถ้าจำเป็นจริงๆเอาเฉพาะสาธารณสุขมาได้ไหมถ้าท่านบอกว่าใช้ 30,000 เอาสาธารณสุขมาพลก.เอา ตัวเยียวยา3แสนล้านมาแต่นี่ไม่ใช่ท่านสอดไส้ตลอดสอดแทรกตลอด ไม่รู้อยากให้ใครฟื้นใครฟูหรือรอบที่แล้วยังไม่ฟูพอ แต่วันนี้ครับ พอท่านบอกว่าจะมีมาตรการต่างๆมาให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนก็ ดีใจ วันนี้ดีใจครับออกมาบอกโอ้โหถ้าเกิดรัฐบาลกู้เงินผ่านอาจจะ ช่วยเหลือครอบครัวหรือช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแต่วันนี้ ไม่ใช่ครับ เหตุผลที่สองครับที่ผมอยากจะมา พูดต่อท่านประธานวันนี้ก็คือว่า วันนี้ถ้าเกิดการกู้เงิน5 แสนล้านบาทนี้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลจริงและท่านมีความจริงใจที่อยากจะกู้เงินตัวนี้ไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้ท่านเตรียมเอกสารมา5แผ่นครับ ท่านเตรียมเอกสารมา5แผ่นท่านไม่บอกอะไรเลย วันนี้เอาใหม่ถ้าท่านมีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนท่านบอกมาเลยได้ไหมว่าถ้าเกิดกู้5 แสนล้านนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น 1. พี่น้องประชาชนจะกลับคืนสู่สภาวะปกติภายในกี่เดือนภายในกี่ปีรายได้ปกติของท่านจะกลับคืนมาท่านไปทำงานได้มี overtime มีเบี้ยขยันเหมือนเดิมได้ภายในกี่เดือนจะฉีดวัคซีนเสร็จภายในกี่ปีหรือถ้าเกิดกู้เงินก้อนนี้ได้จะมีวัคซีนให้เลือกเพิ่มอีกกี่ยี่ห้อพูดกันไปเลยชัดๆไปเลยและพี่น้องประชาชนจะได้นับเขาดาวถอยหลังเลยว่าเขาให้เงินเขาไปแล้วเหลืออีกกี่เดือนต้องทำตามนั้นเหลืออีกกี่นาทีต้องทำตามนี้และอีกกี่วันกี่เดือนกี่เวลาเขาจะกลับคืนสู่ภาวะปกติรายได้เขาจะเข้ากระเป๋าเงินเดือนเขาจะเข้าตรงตามเวลาเบี้ยขยันและโอเวอร์ทีจะได้ทำงานเพื่อไปจุนเจือครอบครัวได้เหมือนเดิมบอกมาสิครับ ไม่ใช่เขียนมาครึ่งหน้ากระดาษว่าอันนั้นเท่านี้อันนี้เท่านั้นแล้วก็ คลุมเครือเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลย มันน่าแปลกใจตรงที่ว่าพรก.ฉบับนี้มันเป็นฉบับลับๆล่อๆเมื่อครั้งประชุมครม.ที่ผ่านมาก็ประชุมกันลับๆมีกระแสข่าวออกมาตอนแรกบอกจะกู้700,000 ล้านภายในอาทิตย์นู้นอาทิตย์นี้สุดท้ายเปลี่ยนใหม่ พอมารู้อีกทีหนึ่งจะกู้500,000 ล้าน แล้วก็ชักเข้าชักออกจะเข้าไม่เข้าสภาดีจะเอายังไงดีและมาวันนี้ครับ ก็ยังไม่เห็นหน้าคนกู้ยังไม่เห็นหน้าคนใช้เงิน วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่มา พูดต่อที่ประชุมว่าวันนี้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกว่า500คนเนี่ยมาจากประชาชนคน65ล้านคนทั่วประเทศ เขาเอาความรู้สึกนึกคิดจากพี่น้องประชาชนคนทั้งชาติมาอยากจะมาถ่ายทอดคนที่กู้เงินคนที่ใช้เงินตัวจริงแต่วันนี้ท่านก็ให้องคาพยพของท่านมา มันก็เลยไม่เหลือความไว้วางใจอะไรอยู่แล้วที่จะให้ผ่านต่อไปสำหรับพรก.เงินกู้ฉบับนี้ เพราะว่าคนใช้เงินท่านไม่เคยคิดไม่เคยวิเคราะห์ไม่เคยแยกแยะอะไรเลยเทียบกันชัดๆครับท่านประธานผมมีกราฟมา1แผ่นวันนี้ ถ้าท่านมีระบบมีระเบียบการจัดการจริงๆ รอบแรกคนติดราวๆประมาณ100คนต่อวัน ท่าน over action เลยครับบอกว่าล็อกดาวน์เลย2เดือนแจกเงินคนละ 15,000 เอาไปเลย กะว่าโอเค action เท่านี้น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วน่าจะป้องกันได้ด้วยยุทธวิธีทางทหาร แต่สุดท้ายครับรอบ2เริ่มทุลักทุเลครับคนติดราวๆ1,000คนต่อวันให้ 7,000 เงินเริ่มไม่เหลือและบริหารไม่เป็นไม่มีการเตรียมการล่วงหน้า รอบ3ครับ คนติดราวๆวันหนึ่ง 3,000 คน ช่วยไป 2,000 บาท ต่อคน รอบล่าสุดครับสถานการณ์ปัจจุบันสูงสุดอยู่ประมาณเกือบหมื่น ปัจจุบันตอนนี้เหลือ 2,000 3,000 ไล่ระดับไปเรื่อยๆแต่ละวัน และมีข่าวแว่วๆมานะครับ ว่าไอ้ที่จะแจกรอบนี้เหลืออยู่ 1,200 1,200 ไม่พอดูถูกพี่น้องประชาชนอีกขอทยอยจ่ายทีละ200ไอ้อย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ เวลากู้เนี่ยท่านคุยโม้โอ้อวดโอ้โหคุยโวว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับอย่างนู้นอย่างนี้ สุดท้ายท่านไม่ไว้วางใจผู้ค้ำประกันท่านเลยเหรอครับ พี่น้องประชาชนเขาไว้วางใจท่านน่ะท่านไม่ไว้วางใจให้เขาใช้เงินเลยเหรอครับจะให้ 1,200 ทั้งทียังบอกว่าให้ทีละ200อ่ะกลัวเขาใช้หมดภายในวันเดียวหรือว่ายังไง และถ้าอย่างนั้นท่านไม่ซื้อข้าวซื้อแกงให้เขารายวันเลยล่ะครับ ให้ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านเอกประวิตรเขาหิ้วถุงแกงไปให้แขวนตามบ้านไปเลยจะได้จบไม่ต้องจับเงินถ้าท่านดูถูกพี่น้องประชาชนถึงขนาดนั้น เอาละครับ วันนี้ สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดผมมีทางออกให้กับ ทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมขอให้โอกาสท่าน แต่ไม่ได้เห็นแก่ท่านแต่ผมเห็นแก่พี่น้องประชาชนคนที่เขากำลังหิวกำลังอดกำลังอยาก กำลังต้องเผชิญอยู่กับภาวะวิกฤตความเป็นความตาย ผมให้โอกาสท่านสองเรื่องด้วยกันครับ ทางออกแรกครับท่านเอาพรก.เฮงซวยฉบับนี้กลับไป แล้วไปแก้มาใหม่ เปลี่ยนเป็นพรบงบประมาณกลางปี แล้วเขียนรายละเอียดโครงการมาเลยว่ามีโครงการอะไรบ้าง1 2 3 4 5พี่น้องประชาชนจะได้อะไรเรื่องสถานการณ์วิกฤต พี่น้องประชาชนจะได้อะไรในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจรายได้จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่พี่น้องประชาชนจะได้อะไรเรื่องของภาวะวิกฤตสาธารณสุขจะได้ฉีดวัคซีนอะไรเมื่อไหร่ยังไงเลขบัตรประชาชนไหนฉีดแล้วยังไม่ฉีดจะได้ฉีดวันไหนแจ้งเขาให้ถูกให้ครบหมดทุกคน ท่านไปแก้มาใหม่แล้วใส่รายละเอียดมา แล้วก็ให้พี่น้องประชาชน บอกผ่านผู้แทนสภาผู้แทนของท่านในแต่ละเขตมาและก็มาอภิปรายมาพูดกันในสภาแห่งนี้แหละครับในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ว่ารายการไหนดีรายการไหนไม่ดีรายการไหนถูกต้องไม่ถูกต้องท่านไปแก้มาเป็นพรบซะ หรือมีวิธีที่สองทางออกง่ายๆครับวันนี้ถ้าเกิดเขาไม่ไว้วางใจคนกู้หรือคนใช้เงินท่านเปลี่ยนคนครับ เปลี่ยนคนมีทางออกย่อยๆ 2.1 กับ 2.2 ครับ 2.1 ท่านลาออกไปเลยครับ เปลี่ยนคนใหม่ 2.2 ง่ายนิดเดียวครับยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ให้ไวที่สุดให้พี่น้องประชาชนตัดสินผ่านคูหาเลือกตั้งว่าใครจะต้องมาใช้เงินให้กับพี่น้องประชาชนใครจะต้องมาบริหารเงินในสถานการณ์วิกฤต โรคระบาดครั้งนี้ในสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นวันนี้องคาพยพของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องไปเรียนมาใหม่ไปทำมาใหม่ครับพวกผมไม่อาจปล่อยผ่านให้พรกเงินกู้ฉบับนี้ที่ไม่มีความรู้สึกใดๆเลยของพี่น้องประชาชนอยู่ในกระดาษ5แผ่นฉบับนี้ และกระดาษ5แผ่นฉบับนี้ไม่มีความรู้สึกทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเลยทั้งที่นอกสภาแห่งนี้มันมีความอดจริงๆมีความหิวจริงๆมีความตายจริงๆเกิดกับพี่น้องประชาชนแต่พรกฉบับนี้กระดาษ5แผ่นนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
ครับ